เอานะครับ ต่อจากนี้นะครับเป็นการนำโค้ดนะครับ ก็คือตัวเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามารวมกันทำให้เป็น 1 ภารกิจนะครับ ภารกิจนี้ก็คือการจำลองในการดันกระป๋องนะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้ครับ ก็คือตัวนี้ 1 เดินหน้า ตัวที่ 2 ตัวถอยหลังครับ ตัวที่ 3 เลี้ยวขวา ตัวนี้ก็เดินหน้า แล้วก็ตัวนี้ก็เลี้ยวซ้ายครับ แล้วตัวนี้ก็เดินหน้า แล้วก็ถอยหลัง เราจะนำบล็อกทั้งหมดนี้มาต่อเรียงกันนะครับ จากที่เราได้อธิบายไปเมื่อข้างต้นนี้ เอามาต่อรวมกัน แล้วก็จะเอามาทำเป็นภารกิจจำลองขึ้นมา เพื่อจะให้ เราได้เห็น การกระทำหรือการทำงานของมัน ได้เต็มรูปแบบนะครับผม ไปดูกันเลยครับ